ดูหน่อยครับอ้าวคนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารัก <laughs> อันนี้อันนี้เป็นอะไรพระพี่เลี้ยงเหรอคะ อันนี้เป็นอะไร
น้อง
น้องรักไหม เอานั่งนั่งเฝ้าสิพระพี่เลี้ยง แล้วก็ถ้าอยากให้น้องอยู่ด้วยนานๆก็ต้องเต้นให้น้องดูเอาเต้นไหมเต้นไหมเต้นยังไงนะ เอาคนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารัก เฮ้ยคนอะไรวะเต้น เต้นท่าเดียวเหรอ เต้นเป็นท่าเดียวเหรอต้องเต้นท่าใหม่ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย ขยับเข้าไปใกล้ๆน้องหน่อย อ่าอ่ะแดนแดนให้ดูเลย บอกบอกบอกน้องให้ดูเอออ่ะคนคนนี้เป็นมาเอาเพลงกับท่าเต้นเป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักให้เธอคนเดียวเออต้องเต้นช้าๆหน่อยเอาแสดงว่าน้องไม่ชอบท่านี้เอาใหม่ เอาใหม่ท่าใหม่ ท่าไงดี อ่ะเต้นเลยเต้นท่าไหนก็ได้ไอ้ดึงตืด ดืดดืดดึงดึงดืดโอ้จุกนมออก จุกนมหลุดดูสิ เอาใส่ให้น้องไหม เออเอาใส่ไหม เอาใส่ดูสิน้องแกอยู่ไหม โอ้โหพระพี่เลี้ยงนะคะเป็นได้ทุกอย่างนะคะเขาบอกว่าเขาจะเป็นพระพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงก็พอไม่ต้องมีพระนะลูกนะโอเค